สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของเป็นสิ่งที่ผมอยากจะได้มานานแล้วนะครับ แต่ด้วยปัญหาของเรื่องเงินนะฮะ แล้วก็เรื่องของโอกาสนะครับ มันยังไม่เหมาะสักที แล้ววันนี้ผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้ นี่ มันคือ iPad mini หก นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับเคสของ เอส ที เอ็ม นะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ อันนี้ iPad mini หก ของผมตัวนี้นะครับ ก็คือว่า ทำไมผมถึงอยากได้มานาน เพราะว่าด้วยปัญหาเอ่อ iPad Pro สองพันสิบแปด ของผมมันได้ ตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่มี iPad ในการใช้ตัดต่องานนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ แต่ก่อนมี MacBook นะครับ แต่ว่า MacBook ปัญหาของเขาเนี่ยคือเอ่อเราไม่สามารถที่จะพกออกไปนอกสถานที่ได้อย่างสะดวกสบายนะฮะ มัน มัน มันเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ มันเป็นเหมือนโน้ตบุ๊กอะ แล้วการจะโอ้ยควักขึ้นมาแล้วก็มาเปิดแล้วก็มาตัดต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่สะดวกเท่ากับตัวของไอทางไอ iPad นะฮะ iPad mini หก เครื่องนี้ของผมซื้อมามือสองนะครับ ราคา มัน หกสิบสี่ กิกนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท เขาลด เขาลดให้ หนึ่งร้อย นะครับ เลยเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ จาก หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ลดมา ร้อยหนึ่งนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับผู้มีน้ำใจใจดีลดให้ผมตั้ง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ทำไมผมถึงเลือกเอ่อตัว iPad มือสองแทนที่จะซื้อมือหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าด้วยเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคือมันออกมาสักระยะหนึ่งแล้วอะแล้วเราเราเรามีความรู้สึกว่าคือเราติดตามมาตลอดนะครับ เรามีความรู้สึกว่าราคามันเริ่มต่ำลงจนสามารถ ซื้อได้แล้วนะครับ ที่ราคามันต่ำเพราะว่าของผมเนี่ยเป็นเครื่อง Wi-Fi เฉยๆนะฮะไม่ใช่เครื่องสายที่ใส่ซิมได้นะฮะฉะนั้นราคามันจะถูกกว่าตัวใส่ซิมอยู่พอสมควรหลายพันบาทอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ประกันของเขายังเหลืออยู่ที่เดือนมกราคมปี หกเจ็ด นะครับ นั่นหมายถึงว่าเหลือเกือบเกือบเกือบสองปีนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาซื้อ Apple Care เพิ่มนะครับ ผมก็เลยเลือกซื้อมือสองดีกว่า ถ้าเกิดซื้อมือหนึ่งคงได้แค่หนึ่งปี แล้วก็ต้องซื้อ Apple Care เพิ่มด้วยนะครับ อ่ะมาพูดถึงหัวข้อหลักๆของเขาเลยนะครับสำหรับหัวข้อหลักๆนะฮะส่วนรายละเอียดลงลึกอะไรประมาณนั้นผมบางหัวข้อผมอาจจะไม่ได้ลงลึกไว้นะครับเพราะว่า คุณผู้ชมเนี่ยน่าจะได้ไปดูในช่องอื่นเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ มาที่เรื่อง หลักๆเลยนะครับ คือเรื่องของหน้าจอเนี่ยหน้าจอของเขาเนี่ย สำหรับผมนะผม happy นะฮะ ความละเอียดหรืออะไรเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แม่นทางข้อมูลทางเทคนิคเท่าไหร่นะครับ การ touch เนี่ย ผมถือว่าเฮ้ยโอเคสำหรับแบบเนี่ยแบบ แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนคนหนึ่งที่แบบว่าเอาจริงๆนะ คือใช้ความสามารถมันไม่หมดนะครับ นอกจากเรื่องของการตัดต่อวิดีโอหรือเรื่องของการอ่าวาดรูปเล็กๆน้อยๆนะครับทำฟอนต์ทำนู่นนี่นั่นนะครับ นั่นแหละ ฉะนั้นหน้าจอของเขาที่เขาบอกว่ามันเกิดอาการย้วย มันเกิดอาการจะเรียกอะไรแหลกปะนะประมาณนั้นนะฮะ ผมยังไม่ได้ ใช้และยังไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นตรงข้อนี้ผมอาจจะ บอกไม่ได้นะครับ แต่ถามว่า happy ไหมผม happy กับทางหน้าจอของทาง iPad mini หก นะครับ และก็ด้วยไอตัวขอบจอเนี่ยมันเล็กลงตาม มันจะไม่เหมือน iPad mini รุ่นเก่าตั้งแต่รุ่น ห้า ลงไปนะฮะที่ขอบข้างล่างมันจะใหญ่ข้างบนใหญ่ข้างข้างข้างๆเนี่ยมันจะขอบเล็กนะ อันนี้เขาทำเหมือน iPad Pro หรือว่า iPad Air รุ่นใหม่ๆเลยนะฮะซึ่งถือว่าเฮ้ยมันทันสมัยดีนะครับ การพกของมันก็มันจะทำให้เรามันโก้ด้วยนะครับ ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมเพราะว่าเจ็บคอนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้มาทำคลิปนาน ทีนี้มาดูเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องของลำโพงนะครับลำโพงเขาเนี่ยอย่างที่บอกเอ่อเดี๋ยวผมบอกก่อนนะ อันนี้เป็นช่องเสียบ Type C นะฮะลำโพงเขาจะมีด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีด้านบนนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมแปลกใจมากเลยนะ เพราะว่าตัว iPad Pro ของผม สิบแปด เนี่ย คือมันจะมีแค่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ ส่วนด้านบนมันไม่มีนะครับ พอมาฟังเสียงของทาง iPad mini หก นะฮะ มันเหมือนแบบ เอ่อมันออกทั้งทางนี้ออกทั้งทางนี้นะฮะ ซึ่งผมว่ามันให้มิติที่ดีกว่าลำโพงแค่ สอง คู่เหมือนตัว iPad Pro สองพันสิบแปด นะครับ เสียงเนี่ยถ้าถ้าถ้าความดังนะครับผมว่าอาจจะพอๆกันไม่ได้หนีกันมากนะครับ แต่ว่าผมให้ภาษีตัวนี้ดีกว่า ผมยังไม่ได้ฟังอย่างจริงจังนะครับคุณผู้ชม ต้อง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 บอกไว้ก่อนนะครับ ผมค่อนข้าง happy กับตัว ลำโพงของทาง iPad mini หก นะครับ เดี๋ยวขอดาวดาวเสียงลงนิดหนึ่งฮะเพราะว่าเริ่มเริ่มจะเจ็บคอแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีเรื่องของอะไรอีกอ่ะถามว่าความจุ หกสิบสี่สำหรับการตัดต่อวิดีโอเพียงพอไหม เพียงพอนะครับสำหรับผมนะฮะเพียงพอไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้พอไม่พอหรืออะไร เพราะว่าผมซื้อตัวนี้มาเพิ่มนะฮะก็คือตัว เอส เอส ดี external นะครับของทาง SanDisk มาเพิ่มนะครับ นั่นแหละคือมันเหลืองบงบอยู่นิดหน่อยนะฮะก็เลยไปสอยตัวนั้นมานะครับมันอาจจะยุ่งยากเวลาต่อเวลาอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเราก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยนะครับแทนที่ถ้าเกิดผมเพิ่มเงินไปเอารุ่น สองห้าหก นะครับผมดูแล้วเนี่ยประกันของ สองห้าหก เนี่ยมันมันเหลือน้อยนะฮะมันหมดภายในปีนี้นะฮะอาจจะประมาณเดือน สิบ หรือเดือน สิบเอ็ด เต็มที่ สิบสอง ประมาณนี้นะฮะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันตอบโจทย์เพราะว่ามันหมดตั้งปี หกเจ็ด นะครับแล้วก็มีเรื่องของอะไรอีก การเล่นเกมนะครับการเล่นเกมผมเอ่อผมลองเล่นอยู่เกมหนึ่งนะครับคุณผู้ชมไอเกม Space Marshal นะครับเพราะว่าตัว iPad ปี สองพันสิบแปด นะครับผมมีเกมนี้อยู่นะฮะ iPad ปี สองพันสิบแปด เนี่ยเล่นเกม Space Marshal เนี่ยเอ่อไม่มีอาการกระตุกนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะมีอาการกระตุกบ้างเล็กๆน้อยๆน้อยน้อยครั้งได้นะครับคือคือนับครั้งได้เลยนะฮะถามว่าโอเค happy ไหม happy นะฮะส่วนเกมอื่นผมไม่ออกความเห็นแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นถึงขนาดนั้นนะฮะเพิ่งได้เครื่องมาประมาณ สี่ห้า วันเองนะฮะ เลยยังลองเล่นได้ไม่ไม่เต็มที่และอีกอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนไม่ไม่ได้เล่นเกมหลากหลายนะครับ ผมเล่นแค่เกม Space Marshal แล้วก็เกมบางเกมแค่นั้นแหละนะฮะ ส่วนตัวนี้ตัว iPad mini หก นะครับเขาไม่มีตัวสแกนใบหน้าเหมือน iPad Pro สองพันสิบแปด นะครับ iPad Air ผมไม่แน่ใจว่ามีตัวสแกนใบหน้าหรือเปล่านะฮะเขาจะมีตัวนี้คือตัวไอ้สแกนสแกนนิ้วนะครับ ซึ่งทำงานได้ดีนะครับ จับติดจับติดจับติดอะไรเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแทนที่จะเป็นปุ่มโฮมเหมือนแต่ก่อนเนี่ยก็เอามา ไว้บนนี้แล้วนะฮะ ถือว่าทำออกมาได้ดีตอบโจทย์นะครับ แล้วก็มีเรื่องของอะไรอีก ความหนาความบางก็ happy นะครับ น้ำหนักเนี่ยรวมกับเคสเนี่ยตัว เอส ซี เอ็ม ถือว่าเป็นเคสที่หนาและหนักนะครับ แต่ว่าพอมาอยู่อย่างนี้นะฮะ ถ้าเทียบตัว iPad สองพันสิบแปด นะครับ ผมว่าเฮ้ยมันลดไซส์มาได้เยอะมากเลยนะฮะ มันทำให้การถือทั้งมือถือของผมจะมีเครื่องหนึ่งตัวที่ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้นะฮะ Samsung เอ สามสิบสอง ไฟว์ จี เนี่ย พอถือด้วยกันเนี่ยเฮ้ยมันมันเล็กอ่ะมันมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย อาจจะหากระเป๋าคาดอกสักเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถเก็บได้มิดแล้วนะฮะทำออกมาได้ดีนะครับ ส่วน การชาร์จไฟนะฮะผมยังไม่ได้ลองชาร์จนะครับว่ารับไฟที่เต็มที่กี่วัตต์นะครับ แต่ว่าตัวเดิมนะครับตัว iPad Pro สองพันสิบแปด อยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะได้มากกว่าอาจจะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับ แต่มีข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ ถ้าชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะเวลาตั้งแต่ ร้อยถึงแปดสิบ เนี่ยผมว่ามันอาจจะลดลงมาเร็วนิดหนึ่งนะฮะไม่แน่ใจว่าอาจจะด้วยมือสองคนเดิมไม่ค่อยได้ใช้หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว iPad Pro สองพันสิบแปด นะครับตัวนั้นจะลดยากนิดหนึ่งนะฮะตั้งแต่ ร้อยจนถึง แปดสิบ นะครับส่วน แปดสิบ ลงมาก็ยังถือว่าเรื่อยๆนะฮะยังยังยังไม่ได้ลดแบบพัวภาพอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็คงต้องรอดูอีกรอใช้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะฮะหรือใครที่มี iPad mini หก ก็มาคอมเมนต์ได้นะครับว่าแบตเตอรี่ของคุณเป็นไงบ้างนะครับสำหรับผมคิดว่าโอเคกับ ยอมรับได้ยอมรับได้นะครับมาเดี๋ยวต่อไปมาดูเรื่องของกล้องนะครับ เรื่องของกล้องเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยกล้องหน้านะครับความละเอียดเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> คือเป็นคนไม่ค่อยรู้อะไรเลยเอาเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยแล้วกันแล้วก็จะ พูดนะครับ
อันนี้นะฮะคุณผู้ชมอันนี้คือทางกล้องหน้านะครับ อันนี้ผมลองถ่ายเดี๋ยวจะมีคลิปตอนกลางวันให้คุณผู้ชมดูด้วยนะครับผมว่า น่าจะดีกว่าคลิปตอนนี้นะฮะอันนี้ความห่างคือหนึ่งช่วงแขนนะครับคือหนึ่งช่วงแขนเขานะครับแล้วก็ผมพูดเสียงปกตินะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะฮัลโหล test หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
เขาอาจจะแพ้แสงน้อยนะครับไม่เหมือนทางตัว Samsung เอ สามสิบสอง ไฟว์ จี นะครับทีนี้มาเดี๋ยวมาดูกล้องหลังของเขานะครับว่ากล้องหลังเขาจะเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับอันนี้ผมถ่ายจากไอ คือเขาเรียกอะไรนะ ผมถ่ายกล้องหลังนะครับผมคือมันทำได้แค่นี้แหละคุณผู้ชมก็ลองสังเกตเอาดูนะครับระหว่างกล้องหน้ากล้องหลังนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ความห่างจะประมาณตัวอะไรนะ ไอตัวมือถือ Samsung นะฮะความหวะความห่างของหน้าแล้วก็กล้องนะครับตัว iPad mini หก นะครับ ตัวไมค์เนี่ยผมไม่แน่ใจอยู่ด้านไหนอาจจะอยู่ทางด้านมือปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะทุกคนลองฟังเสียงเอานะนะครับก็ ถือว่าเฮ้ยโอเคนะฮะเดี๋ยวพาไปดู เนี่ย นะครับ อันนี้นะฮะคือคือออกมาที่แสงแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะครับ ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีชัดนะฮะแต่ว่ามุมกว้าง มุมวายเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะผมยังหาฟังก์ชันไม่เจอ
เป็นไงกันบ้างคุณผู้ชมสำหรับไอตัว iPad mini หก นะครับ การใช้งานผมพยายามรีวิวให้ได้ทุกสัดส่วนทุกส่วนสัตว์ของมันนะครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่นักรีวิวมืออาชีพนะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนแล้วก็จะเจ็บคอนิดนึง อาจจะให้เสียงได้ไม่เต็มที่นะฮะคุณผู้ชม ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไร คุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะฮะถ้าเกิดผมรู้ผมก็จะตอบให้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่รู้ก็คงต้องบอกว่าไม่รู้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงเพียงพอเท่านี้อ่ะมา อย่าลืมให้คะแนนกันนะครับสำหรับตัวตัวนี้นะฮะตัว iPad mini หก นะครับผมให้คะแนนเท่าไหร่ผมให้ เอาจริงๆนะเอาตามความชอบนะไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมให้สิบเต็มสิบนะครับ <laughs> เอ้ยคือคือมันชอบอ่ะมันสะดวกแล้วก็มันสามารถตอบโจทย์คือผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเขาเรียกอะไรนะใน ecosystem ของทาง Apple ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้าถามว่าก็ไม่ได้แบบโอ้จ๋าอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าบางบางบางครั้งฝั่ง Android เนี่ยก็มีอะไรที่ผมชอบอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องการใช้งานบางอย่างเนี่ยผมยกให้ทาง Apple นะครับก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรนะครับสำหรับวันนี้คงเพียงพอแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะเดี๋ยวรอข้างหน้ามีอะไรมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูใหม่ก็ รอติดตามกันแล้วกันฮะวันนี้ต้องขออภัยด้วยที่อาจจะออกเสียงได้ไม่เต็มที่นะเพราะว่าเจ็บคอเจ็บคอนะครับบ๊ายบายครับ